สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะพาทุกคนนะคะ มาดู ว่าเราจะเล่นเกมไหมคะอันไหนบ้างนะคะ คือ คลิปที่แล้วจากคลิปการวิ่งที่เราลงไป ไม่ได้ลงนาน เราได้เปิดคำตอบคำถาม คนบอกว่า ขอให้พี่ขา เล่นเกมเล่นน้ำด้วยทำคลิปลงน้ำเล่นน้ำเหรอ เราไม่เคยทำคลิปเล่นน้ำนะทุกคน แต่ถ้าทำคลิปเล่นน้ำเนี่ยก็คงนานใช่ไหม โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ จะไปทำความสะอาดบ้านเนาะ นะคะทุก คน คิดว่าจะไปทำความสะอาดบ้านนะคะ ว้าว ตอนนี้มีเวลาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมาเล่นเกม Minecraft เท่าไหร่นะ เนี่ยก็จะมีแต่แบบ เล่นเกมวิ่งอย่างเงี้ย ในรูปที่เราลงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวจริงนะคะทุกคน ตัวจริงขาวนะทุกคน จริงขาวจริงๆนะ ออกขี้โม้ก็สามารถฟ้องได้นะ อันนี้เราเล่นนะคะ วันนี้ก็ขาวพอประมาณไม่ได้ขาวมากนะคะ คิดว่า จะจะหาพวกอะไรเนี่ย หาพวกสิ่งของมาวาง เอาอะไรมาวางดีทุกคน ปูพื้นไหม ทำอะไรดีอ่ะ ให้ปลูกต้นไม้ไหมคะทุกคน อยากปลูกต้นไม้ไหม ปลูกพวกผี อีกาพวกเนี้ยโอเคไหม พวกเนี้ยไว้ในเนี้ย มอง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  อันนี้ใส่เข้าไปใส่ไม่ได้ อยากใส่อันนี้เข้าไปมันคืออะไร อันนี้คือวัว เอา ออกมาทำอะไรตั้งเยอะอะ ลงมามอง บนฟ้ามองสิ ในดวงจันทร์ คอยส่งเยี่ยมมา ทุกคนวัวเต็มเลย อย่างนี้ต้องจัดการซะหน่อย ฉันใส่แค่ตัวเดียว แกออกมาทำไม เยอะเฮ้อ หลบไปเดี๋ยวนี้เลยนะหลบไป อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว ใครให้แกไปฝั่งนู้นฮะ ไม่นะไม่นะมันลงบ้านไปแล้วมันลงบ้านฉันมาแล้วไม่ว้า ใครให้แกไป ใครให้แกลงมาตรงบ้านฉันฮะ ไม่ไม่นะ ไปสักที โอ้ เนื้อวัวเต็มเลยอะทุกคน นี่ก็เย็นแล้วเหรอ คือเร็วมากค่ะ คือทุกคนเราไม่ชอบให้สัตว์ตัวไหนเข้ามาในบ้านเรา รู้ปะ พวกแกต้องได้รับ บอกว่ายิ่งเราทำร้ายมัน ยิ่งเหมือนแบบว่า สร้างให้มันตื่นขึ้นมาอีก เห็นปะ เห็นปะทุกคน เขาบอกว่ายิ่งเราทำร้ายมันอะเหมือนสร้างให้มันมีตัวขึ้นมาใหม่ นี่บอกเลยยกค่ะ แมงมุมแมงมุมปลังกาปลังกา เราคิดว่าจะเอาแมงมุมไปปล่อยในบ่อเราของเรา เอาแมงมุมไปปล่อยในบ่อลาวาของเรานั่นเองนะคะ ปีศาจจิ้งหรีดมาปล่อย ตัวปีศาจนะคะน้อง โอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย